Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
สวัสดีครับ อีแต๋นฟอร์ยู ครับผม วันนี้ผมอยู่กับรถโม่ผสมปูนนะครับผมขนาดเล็กเราเรียกว่าโม่อ่างนะครับรถโม่อ่างง่ายดีนะครับเพราะว่าทรงเขาเป็นอ่างกลมนะครับก็ผสมปูนเทได้ผสมปูนฉาบได้นะครับแต่เราจะมาผสมปูนเทก่อนนะครับเพราะว่ามันจะลำบากกว่าปูนฉาบเพราะว่ามันมีหินด้วยถ้าทำใบกวนไม่ดีนะครับมันก็จะติดขัดนะครับตอนนี้ผมลองผสมแห้งดูก่อนนะครับเป็นทรายแล้วก็หินนะครับตามนี้ที่ท่านเห็นนะครับที่ผสมอยู่นะครับตอนนี้ผสมแห้งอยู่นะครับโม่ผสมปูนอ่างนะครับของ อีแต๋นฟอร์ยู เราก็จะใช้เกียร์สองลูกนะครับเกียร์ลูกแรกเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ขับรถนะครับก็คืออันนี้อันนี้เป็นเกียร์ผสมปูนนะครับผมตอนติดเครื่องขึ้นมาเนี่ยจะแนะนำให้ลูกค้าใส่เกียร์ไว้เลยนะครับผมแล้วก็ควงเครื่องติดเลยนะครับเราจะมีตัวเตะสายพานตึงอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับอันนั้นเอาไว้เวลาหยุดใบกวนนะครับเมื่อผสมปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถหยุดได้นะครับแรกสุดนะครับให้เราใส่ทรายเข้าไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเข้ากันไหมแต่ทีนี้ว่าลองทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำไปก่อนนะครับผมใส่ทรายก่อนนะครับแล้วก็ใส่หินตามเป็นขั้นตอนที่สองนะครับลักษณะนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ทรายและหินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่ปูนนะครับคนแห้งนะครับผมคนแห้งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำ นะครับ ตอนนี้เราผสมปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับขนาดใช้คนตักขึ้นไปถ้าใช้แมคโครน้อยเนี่ยก็น่าจะเร็วกว่านี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมการผสมปูนนะครับ หนึ่งถุงปูนนะครับเร็วมากเลยนะครับ นี่เราใช้คนตักนะครับถ้าใช้แมคโครน้อยเนี่ยน่าจะได้เร็วกว่านี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย ที่เป็นรางเทก็ไม่มีน้ำปูนหยดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็ยังกวนอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขับไปเทแล้วนะครับ เห็นไหมครับขับไปได้ทุกที่เลยนะครับอันนี้ เราก็กำลังประกอบสิงห์ลุยทุ่งอยู่อีกคันนะครับ เราทดสอบที่โรงงานเลยนะครับจะได้เห็นภาพ นะครับอันนี้ปูนที่ผสมนะครับเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างครับ เปิดเลยเปิดเลยเปิดหมดเลย เห็นไหมครับ ปูนที่ออกมาก็ได้สัดส่วนนะครับอันนี้คือเป็นคอนกรีตที่เรา ผสมจากรถโม่อ่างนะครับนะครับ ดูสีแล้วก็น้ำปูนนะครับ คุณภาพปูนนะครับ หมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปผสมโม่ต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เหลือปูนนะครับผมที่จะติดค้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็ที่เราใส่ทรายเข้าไปก่อนนะครับ ที่พื้นด้านล่างก็ไม่มีทรายหลงเหลืออยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก้นโม่ที่เราเหลือจากการผสมนะครับ มันจะมีปูนเหลืออยู่นิดหน่อยครับ แต่ไม่มาก ในการผสมต่อเนื่องนะครับ ปูนที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็จะเข้ากับส่วนผสมในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็จะไม่มีปัญหาติดก้นโม่นะครับ เพราะว่าด้านใต้ที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นปูนที่ ได้รับการผสมเข้ากันทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีส่วนไหนที่เป็นทรายเหลือนะครับ เราลองขูดดูนะครับ เดี๋ยวลองลองขูดดู เห็นไหมครับ ด้านใต้ที่ที่ขูดออกมานะครับ ก็ไม่มีส่วนของทรายเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ เข้ากันนะครับ เหมือนกับที่เราเทออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้โม่แล้วเป็นโม่สุดท้ายเราก็ ลูดปูนที่เหลือเนี่ยออกที่หน้างานให้หมดเลยนะครับ ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ยังเป็นคอนกรีตที่ใช้ได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ ตรงกลางก็ เป็นส่วนผสมที่เข้ากันทั้งหมดเหมือนกับที่เราเททีแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโม่ตัวนี้ผสมปูนได้เข้ากันดีนะครับผม โม่นี้เราจะลองผสมปูนฉาบดูนะครับ มีแต่ทรายอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ผสม เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นปูนฉาบนะครับ ด้านข้างโม่นะครับ ก็ไม่มีเศษทรายหรือว่าเศษปูนที่เหลือติดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนผสมก็เข้ากันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวแกนผสมก็ใหญ่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แข็งแรงนะครับ ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมทุ่นแรงนะครับ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.